สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์มาใหม่ครับ เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางที่มีชื่อว่า จรวดโล่และก็บอททาสีกำแพงเหล็กนะครับอ่า เดี๋ยวเราลองไปดู skill ความสามารถของจี้ใหม่กันเลยนะครับ ว่ามันจะน่าตามหาไหม เริ่มแรกครับ เรามาดูจี้บอททาสีกำแพงเหล็กกันเลยนะครับ ซึ่งจี้นี้ก็จะมีอยู่สองเวอร์ชันครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน อ่า Limited Edition ซึ่งเวอร์ชัน Limited Edition ก็จะเปลี่ยนสีของหมวกครับจากสีน้ำตาลเป็นสีออกดำๆครับอ่าก็จะเพิ่มความเท่ขึ้นเนาะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เท่ากันครับ เพราะฉะนั้นอ่าไม่จำเป็นต้องเติมครับ หรือถ้าใครอยากจะเพิ่มความเท่ก็สามารถเติมได้ครับ อ่าราคา สามสิบห้า บาทนะครับ อ่าโอเค จี้นี้ความสามารถก็คือ อ่าเมื่อทาสีและโจมตีทำลายของฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันนะครับ อันนี้เขาจะ อ่าเขียนให้เรางงครับ เพราะว่า skill ที่แท้จริงครับอ่าก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเขาทาสีหรือว่าทำลายเมืองของเราครับ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราที่เราจะป้องกันครับอ่าพูดง่ายๆก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการทาสีแล้วก็ป้องกันการโดนทำลายเมืองครับ ประมาณนี้เนาะนี่คือ skill ของมันนะครับ อีก skill หนึ่งก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้ายสองครั้งนะครับอ่า ย้ำนะครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเฉพาะ skill บังคับย้ายเท่านั้น มันจะไม่ป้องกันการดักนะครับอ่า ประมาณนี้ อีกความสามารถหนึ่งครับอ่าขออภัยอีกจี้หนึ่งก็คือ อ่าจรวดโล่ครับอ่าจรวดโล่ก็จะมีอยู่สองเวอร์ชันเหมือนกันครับ มีเวอร์ชัน Limited Edition ด้วยครับอ่าเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ เปอร์เซ็นต์เท่ากันเลย ถ้าใครอยากจะเพิ่มให้มันสวยงามขึ้นครับ ก็สามารถไปเติมได้ครับ ในราคา สามสิบห้า บาท อ่า โอเคครับอ่าเรามาดูความสามารถของจรวดอ่าจรวดโล่กันเลยนะครับ จรวดโล่นะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่สูงสุดสองขั้น อ่าเป็น skill ชาร์จโล่นั่นเองครับ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางที่แพงขึ้นสองเท่านะครับ เดี๋ยวนะไม่ใช่สองเท่านี่หว่าสอง turn ครับอ่า ก็คือเป็นก้อนคูณสองคูณสี่คูณสิบหกอยู่บนหัวครับอันนี้ อ่า เป็น debuff นั่นเองนะ ถ้า ถ้าหากว่าเราไปตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามที่เขามีจี้นี้อยู่ครับ เราก็จะโดน debuff ด้วยนะ ต้องระวัง มีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่า สำหรับจี้นี้ครับอ่า ถ้าใครยังไม่มี จี้ หรือว่าความสามารถในการชาร์จโล่ครับอ่าก็หาจี้นี้ได้ครับ หาจี้นี้ได้เล่นคู่กับเป็นยานหรือเป็นที่เด้งกลับลงมาที่เดิมครับอ่าก็มันก็จะชาร์จโล่ให้อย่างรวดเร็วนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะสำหรับจี้นี้ ถามว่าสองจี้นี้อ่าจี้ไหนดีกว่าครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไอ้จี้นี้น่าจะมีประโยชน์กว่าครับสำหรับจี้อ่าบอททาสีกำแพงเหล็กนะครับ เพราะว่าจี้นี้ มันมี skill ป้องกันการบังคับย้ายครับ ก็คือมีการตายสองครั้งนั่นเองครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า แต่ว่ามันจะไม่ป้องกันการดักครับ มันจะไม่ป้องกันการดักเหมือนกับ หมวกไทเทเนียมนะอันนี้ อ่า เราสามารถนำไปเล่นกับ สมมุติว่าเราจะใส่หมวกสงกรานต์ครับอ่าเพื่อกันวิกเนาะแล้วก็เราก็จะใส่จี้นี้ เพื่อป้องกันการบังคับย้ายได้นะครับอ่าหรือว่าเราใส่หมวกหุ่นไล่กาเราก็จะใส่จี้นี้ไปด้วยก็ได้นะครับอ่า แต่ว่าถ้าหากว่าเราใส่หมวกไทเทเนียมไปครับ เราใส่หมวกไทไทเทเนียมไปเล่นปุ๊บเราจะใส่จี้นี้ไปถามว่ามันได้ไหม ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะทับกันไหมนะครับอ่า อันนี้ก็คือมันจะป้องกันเฉพาะการบังคับย้ายเท่านั้นนะครับแต่ถ้าหมวกไทเทเนียมมันจะป้องกันการบังคับย้ายด้วยครับและก็ป้องกันการดักด้วย อ่าเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับว่ามัน เข้าด้วยกันได้ไหมอ่าสำหรับ หมวกไทเทเนียมครับกับจี้ใหม่นะครับบอท อ่าบอทอะไรนะเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงบอททาสีอะไรไม่รู้อ่ะ ไอ้จี้ใหม่ครับอ่าไอ้จี้ใหม่มันก็จะเหมือนกับ skill นี้เลยครับอ่านี่ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้ายเท่านั้นครับอ่าไอ้จี้นี้มันจะไม่ป้องกันการดักครับถ้าเราถ้าถามว่าถ้าเราจะใส่ ใส่ไอ้จี้ ที่ป้องกันการบังคับย้ายไปมันจะทับกับหมวกไทเทเนียมไหมเรามาดูกัน สมมตินะว่าผมจะใส่ ใส่กับตัวนี้ไปเล่นนะครับอ่าไอ้ skill ป้องกันบังคับย้ายเมื่อกี้ ชึบมันจะทับกันไหม อ่าแสดงว่ามันทับกับหมวกไทเทเนียมครับอ่าโอเคเนาะ มันทับกับหมวกไทเทเนียมครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นหมวกไทเทเนียมก็ไม่สามารถที่จะใส่จี้ใหม่ไอ้จี้บอทอะไรไม่รู้นะเมื่อกี้บอททาสีนะครับ อ่า ถ้าใครอ่าสมมุติว่าครับสมมุติว่าถ้าเราใส่หมวกหุ่นไล่กาปุ๊บ อ่าถ้าเราใส่หมวกหุ่นไล่กา เราจะสามารถใส่จี้ป้องกันการบังคับย้ายไปได้ครับอ่าชึบเห็นไหมอ่าไม่ทับนะครับอันนี้ อ่าหรือถ้าเราจะเล่นกันวิกนะครับอ่าเล่นหมวกสงกรานต์ครับ อ่าเล่นหมวกสงกรานต์อยู่ไหนเอ่ยหมวกสงกรานต์ อืมหมวกสงกรานต์นะครับ อ่าอยู่นี่ครับชึบอ่านี่เป็นหมวกกันวิกนะครับ สมมติว่าผมจะใส่เล่นกับการ์ดใบนี้นะครับอ่าหมวกสงกรานต์เพื่อกันวิกแต่ว่าผมไม่มีอะไรบังคับย้ายเลยป้องกันบังคับย้ายผมก็คือ ผมจะใส่จี้ที่มีความสามารถในการป้องกันบังคับย้ายไปครับ อ่า อยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้ อ่าอยู่นี่ครับชึบ อ่าโอเคเพราะฉะนั้น ถ้าเราใส่กับหมวก ถ้าเราใส่จี้โดนบอดระบายสีไป เล่นกับหมวกสงกรานต์หรือว่าเล่นกับหมวกหุ่นไล่กาก็สามารถใส่ได้ครับอ่าแต่ว่าถ้าหากว่าเราจะใส่จี้ หมวกไทเทเนียมครับอ่าหมวกไทเทเนียม ชึบอ่าลองดู ลองมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ใส่ จี้เครื่องรางที่มีความสามารถในการกันบังคับย้ายไปครับอ่า ชึบ อ่า เห็นไหมอ่า ถ้าใครปิดมาแล้วก็อย่าลืมมารีวิวใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ อ่า ว่ามันเป็นไปตามที่ผมพูดไหม อ่า มันเข้ากันไม่ได้ครับกับหมวกไทเทเนียมเนาะ ยกเว้นว่าครับ อ่า ยกเว้นว่าตัวละครไหนที่มีความสามารถครับ อ่า ของหมวกไทเทเนียมอยู่แล้วครับ อ่า อย่างเช่นครับ อ่า ตัวละครอะไรวะ นาโอมิหรือเปล่านะ อ่า ไอตัวนั้นนะมันมี หมวกไทเทเนียมอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ อ่า เราสามารถใส่จี้ จี้ที่มีความป้อง อ่า จี้ที่มีความสามารถในการป้องกันบังคับย้ายเข้าไปเล่นได้ด้วยนะครับ อ่า มันก็จะเพิ่มการป้องกันไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ อ่า โอเคเนาะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาใส่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้ายหนึ่งครั้งครับ ชึบ อ่า มันเข้ากับหมวกไทเทเนียมไม่ได้นะครับ อ่า ถ้าเราจะเล่นใส่กับหมวกไทเทเนียม เราก็ไม่สามารถใส่จี้บังคับย้ายอีกอันนึงไปได้นะครับ มันจะเด้งออกทันทีเลย ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อ่า เลยนะครับ วิธีการตามหา จี้ใหม่ครับ อ่า ก็คือถ้าใครอยากจะหาบอททาสีกำแพงเหล็กครับ คุณต้องเก็บสะสมหา อ่า ผู้อัญเชิญ skill ป้องกัน S ครับจำนวน สี่ ชิ้น แล้วก็ถ้าหากว่าใครจะตามหาจรวดโล่ คุณก็ต้องเก็บสะสมหา ผู้อัญเชิญจรวด ผู้อัญเชิญ skill โจมตี สี่ ชิ้นครับ เพราะฉะนั้น อ่า มันใช้วัตมันใช้วัตถุดิบคนละแบบกันนะครับ อ่า ดูดีๆครับ สีหน้าตาครับ มันอาจจะคล้ายกันนะครับ แต่ว่าชื่อมันคนละชื่อนะ ดูดีๆ อ่า เวลากดแรกนะครับ อ่า ถ้าหากว่าใครจะตามหา อ่า ไอหมวกกำแพงครับ อ่า ไอหมวกกำแพงเหล็กทาสีครับ ผมเรียกชื่อมันถูกไหม ผมเรียกชื่อไม่ถูกว่ะ เออ ชื่อของมันก็คือบอททาสีกำแพงเหล็กครับ ถ้าใครอยากจะหาหมวก อ่า หมวกทาสีกำแพงเหล็กครับ คุณก็ต้องเก็บสะสมหา A สามชิ้นครับ และก็ A บวก อันนี้โล่ป้องกัน A บวกจำนวนสองชิ้นนะครับ อ่า ก็เลือกเอาครับว่าคุณจะเลือกเอาจี้ไหนครับ อ่า ถ้าคุณจะเลือกเอาจี้บอททาสีกำแพงเหล็กก็ แลกเอาจี้ผู้อัญเชิญ skill ป้องกัน S ถ้าคุณอยากจะหาจรวดโล่ก็ต้องตามหา อ่า ผู้อัญเชิญ skill โจมตี S นะครับ อ่า ประมาณนี้อย่าแลกผิดนะครับ ดูดีๆ แลกแล้ววัตถุดิบเราจะหายไปทันทีนะครับ อ่า และก็ถ้าหากว่าใครเติม อ่า ใคร ปิดมาแล้วครับ อ่า เห็นว่า หมวกสีน้ำตาลอันนี้มันไม่สวยก็อยากจะเติมให้มันเป็นเวอร์ชั่น อ่า Limited Edition ครับ อ่า ให้มันสวยงามขึ้นเป็นสีดำนะครับ ก็เติมได้นะครับ สามสิบห้าบาท อ่า อันนี้ก็เหมือนกันครับ อ่า อยากให้มันเท่ขึ้นก็เติมได้ครับ แต่ผมว่ามันก็ไม่ต่างกันครับ อ่า ไม่ต่างกัน ไม่ต้องเติมหรอกผมว่า เออ เปลือง อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกัน และก็ถ้าหากว่าใครเก็บ อ่า ผู้อัญเชิญ skill ป้องกัน S ครบ หนึ่งชิ้นนะครับอ่าคุณสามารถแลกเปลี่ยนเพื่อรับเพื่อรับแสง ป้องกันซูเปอร์แสงแห่งเกียรติยศได้ครับอันนี้น่าจะเป็นออฟป้องกันครับป้องกันการดูดนะครับประมาณนี้ อ่า ถ้าหากว่าใครเก็บสะสม ผู้อัญเชิญ skill โจมตี S อ่าหนึ่งชิ้นเหมือนกันครับแลกแล้ววัตถุดิบเราจะหายไปครับพวกนี้ ดูดีๆ สามารถเอามาแลกโจมตีซูเปอร์ได้ครับ อ่าประมาณนี้ และก็ทุกๆการสะสมครบสี่ชิ้นครับอ่า A ดาบครบสามชิ้น ก็สามารถนำมาเปิดตัวสุ่มจี้เครื่องรางได้ครับ อ่าเมื่อเราแลกแล้ววัตถุดิบเราจะไม่หายไปครับ ปึ๊บอ่าก็สามารถแลกปืนหมัดสวิตได้นะครับ อ่าคอน teleport การ์ดเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่ครับที่ดีๆหน่อยแปลนยาน ต่อมาครับอ่าทุกๆการสะสม A บวกครบสองชิ้นครับโล่ป้องกัน A บวก คุณสามารถมาเปิดตัวสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิต อ่าจี้เครื่องรางป้องกันได้ครับแลกแล้ววัตถุดิบเราจะไม่หายไป อ่าก็จะมีบอททาสี บอทกับดักทาสีครับบอทจับกักขัง เพนบอร์ดครับอ่ารถบัสตามใจฉันพวกนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ก็แล้วกัน ชึบอ่ารางวัลการเล่นครับอ่ารางวัลการเล่นก็จะมีถุงเกลือครับอ่ามีถุงเกลือมีอะไรอีก อ่าโอ้โหมีห้าสิบเพชรครับเล่น triple ก็อย่าลืมไปเล่นกันครับรับห้าสิบเพชรห้าสิบเพชรฟรีๆครับ อ่าประมาณนี้ก็แล้วกันอีเวนต์นี้ถึงวันไหนดูก่อน อีเวนต์นี้ถึงวันศุกร์ครับอ่าวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเวลาบ่ายโมงครึ่งครับอีเวนต์หมด อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่ง ตามที่ผมทดลองมาครับอ่าว่า skill ของอ่า บอททาสีกำแพงเหล็กครับอ่า skill ของบอททาสีกำแพงเหล็ก ซึ่ง มันจะเป็น skill ป้องกันการบังคับย้ายเฉยๆครับอ่าซึ่งมันจะแตกต่างจาก skill ของหมวกไทเทเนียมครับถ้าเป็นหมวกไทเทเนียมครับ อ่ามันจะป้องกัน skill บังคับย้ายแล้วก็ skill การดักจับครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่น หมวกไทเทเนียมนะครับอ่าแล้วก็เล่นจี้บอททาสีกำแพงเหล็กเข้าไปด้วยกันมันไม่สามารถเล่นได้ครับมันจะเด้งออกทันทีครับ อ่าประมาณนี้ โอเคครับอ่า เดี๋ยวจะทำการเปิดของดองให้ดูเลยก็แล้วกันครับ โอ้โห ดาบมาแล้วครับดาบ ชึบ หืมดาบน่าจะออกง่ายครับดาบ คือผมไม่ทำนะอีเวนต์นี้ ก็อยากได้อยู่นะมันก็เป็นจี้ดีอยู่ เออมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับเป็นจี้ที่อยู่ในระดับ กลางๆครับอ่าตามที่ผมมอง ชึบโอ้โหไม่มานะครับ ชึบ โอ้โห ไม่มาครับ อ่า โอเคครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันครับ อ่า ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ คลิปรีวิวคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวนะ อันนี้คือร้านค้าลึกลับอะไร ชึบ โอ้โห ขาย A บวกว่ะ A บวกในราคา เท่าไหร่ เก้าสิบเก้า บาทครับ อ่า ขายในราคา เก้าสิบเก้า บาทใช่ไหม ไม่แน่ใจครับ โอเคครับ อ่ะ เจอกันใหม่กันแล้วกันครับ คลิปต่อไป สวัสดีครับ